สวัสดีครับผมนันอัมโฮมคาร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องขายรถมือสองนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็เตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ มีขั้นตอนยังไงนะครับว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหลักๆนะครับ การขายรถนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สอง ประเภท หนึ่ง คือรถที่มีเล่มทะเบียนพร้อมแล้ว สอง รถที่ยังติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับผมส่งรูปถ่ายรอบคันสำเนาเล่มทะเบียนเลขไมล์นะครับ มาที่ ไลน์ Official นะครับ at UMHOMECAR ไลน์ของเรานี่นะครับ มียอดผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น กว่าคนแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการซื้อขายรถนะครับ ลูกค้าสามารถส่งมาตรวจเช็คราคานะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมสำหรับรถที่มีเล่มทะเบียนแล้วนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ นี่คือรถที่ปลอดภาระนะครับ ก็คือมีเล่มทะเบียนแล้ว เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีเล่มทะเบียนนะครับ แล้วก็ชื่อเจ้าของเป็นใครก็คนนั้นเตรียมสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอย่างละสองชุดนะครับสำหรับกรณีที่รถติดไฟแนนซ์นะครับ ก็เตรียมสำเนารถก็จะประมาณนี้นะครับสำเนารถแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอย่างละสี่ชุดนะครับส่งข้อมูลมาแล้วนะครับรูปถ่ายรอบคันสำเนาเล่มทะเบียนเลขไมล์นะครับ ภายในภายนอกการซื้อขายไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ คิดว่าเอ้ยขายไปแล้วมันจะมีปัญหาตามหลังมาหรือเปล่า เรามีสัญญาซื้อขายชุดมอบชุดโอนนะครับ เตรียมบริการให้ลูกค้านะครับสำหรับรถที่ติดไฟแนนซ์นะครับ ที่ลูกค้าถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยมันขายได้ไหมมันผ่อนอยู่เนี่ยมันขายได้หรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นก็ส่งรูปถ่ายรอบคันสำเนาเล่มทะเบียนเลขไมล์มาที่ ไลน์ Official นะครับ เราก็จะประเมินราคาให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถส่งมาได้ตลอดเวลานะครับ พอประเมินราคาไปแล้ว นัดดูรถกันนะครับ เรามีบริการไปรับซื้อถึงที่บ้านนะครับ สภาพรถนะครับ ตรวจชนหนักน้ำท่วมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำการตกลงซื้อขายกัน เราก็โทรไปสอบถามยอดปิดบัญชีนะครับ ยอดสมมติว่ายอดปิดบัญชีนะครับ ต่ำกว่า ราคาที่เรารับซื้อเราประเมินให้นะครับ ก็สามารถขายได้นะครับ แล้วก็เราปิดบัญชีให้ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็โอนส่วนต่าง ให้ลูกค้าทันทีนะครับสำหรับร้านเรานะครับ มีบริการรับซื้อถึงที่บ้าน เราจะ ไม่รับซื้อกรณีที่รถชนหนักน้ำท่วมนะครับ อันนี้ทางร้านเราต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีร้านเราไม่ได้รับซื้อนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ยังมองหารถมือสองคุณภาพดีและพร้อมใช้งานนะครับ คุณภาพเกรด A และรถปีใหม่ๆนะครับ ทางร้านเรามีบริการให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เว็บไซต์ไว้ข้างล่างเราคัดสรรแต่รถดีๆรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับสงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากปรึกษาสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด แปด แปดนะครับเราบริการตรวจเช็คราคาฟรีนะครับจะซื้อจะขาย ก็ไม่ว่ากันนะครับหรือยังไงถ้าอยากรู้ราคาก็ส่งเข้ามานะครับเรายินดีประเมินราคาให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ